Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าค่ะเป่า
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเป่าเป่าเลยเดี๋ยวเจ๊เป่าเลยเดี๋ยวเจ๊เป่าเหรอ เดี๋ยวเจ๊เป่า
เนี่ย วิ่งไป โดนหน้าจอ
วันนี้ที่สนใจก็ยังกล้าจับบิดละแล้วก็เปิดเดินไป
ลงไม่ได้ อ๋อเออ เอา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. ไอรินมาไอรินมา Happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
อวยพรอวยพร มีความสุขมากๆ
ขอให้เรามีความสุขมากๆ แล้วก็ลูกออกมาแข็งแรงแข็งแรงนะ อาริน
เป่า เป่า
ยากคุยเรื่องอะไร ดับไม่ดับ
ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้
เออ
อ่า
มันกินเต็มก้านแล้วไง ย่าเป่าย่า
ต้องแบบนี้ลังอย่างนี้ อ่ะ ใช้ลมที่ปากช่วย
โอ้ดับเลยเยี่ยม
บ้าอุ้มย่าหน่อย ให้ลังถือเค้กหน่อย ให้เจ้าของถือเค้กหน่อย ให้เจ้าของถือหน่อย ถือทั้งกล่องเลยเหรอ
ถือทั้งกล่องแล้ว
ได้ได้ได้
ถือเอออย่างนั้น
เอานะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
เออ
เออ โอเค
ขอบคุณครับพี่เอ
จ้า ตัดเลย
ของมาม่า
ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเลย เดี๋ยวค่อยเลือกพี่ลังตัดเสร็จ
แต่ยังไงอย่างเงี้ย
ไม่เอาวิ ปครีมเหรอ
แต่เป็นจุดๆเลย
ครีมอร่อยนะร้านนี้ครีมอร่อย
ร้านไหน
ร้านไอ้นั้นน่ะนี่ตำลึงทองอันนี้
Bagi tahu kita sihat.
ลองกินดูเค้กเขาอร่อยนะ
เอาได้ละเอาแบ่งเลย
เจ๊มากันนะใส่ไหมนะ
นี่สองจานนี่
ไม่ต้องมีช้อน ยาตกไปเลย
เยอะมาก เออ
เจ๊เอาไหมมากันนะ
เจ๊เอานิดเดียวพอ
Adik nak set ke? Nanti dulu.
เด็ก
Adik nak set ke? อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวมันมีเอาช้อนให้ เอานอนก็ได้นะเออ เออ นั่นแหละ
Adik nak buka tak? Oh,
เอา พี่กินเลยลูก
อ้าวช้อนอ่ะ ช้อนก็ไม่มี